มันไม่ติดจริงๆหรอยังช็อกเองเลย พอดีไม่ต้องทาอะไรเพิ่ม อันนี้ของจริง สวัสดีค่ะครีมนะคะอู้กลับมากับอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือตามที่ทุกคนรู้นะคะ หรือว่าจะไม่รู้ก็ได้คือครีมกลับมาจากอเมริกาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วคลิปดองไว้เยอะมากคลิปจากอเมริกาคือไม่ได้ตัดต่อเยอะมาก ตอนนี้ครีมได้เปิดเทอมมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะแล้วคือ <laughs> ไม่ต้องพูดก็รู้ค่ะ ตั้งแต่กลับมาเรารู้สึกว่า ไปโรงเรียนไม่ค่อยทันแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนอยู่อเมริกาแล้วก็แบบก่อนไปอเมริกาครีมติดนิสัยแบบนอนดึกใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้เรานอนเร็วเว้ยเรานอนสี่ทุ่มครึ่ง แต่ตื่นไม่ไหว <laughs> เราไม่ชินกับการตื่นเช้าเลยทุกคน แล้วก็แบบบางทีเตรียมตัวไม่ทันด้วย ไม่ใช่สายเพราะว่ารถติด แต่สายเพราะตัวเอง เวลาสายเนี่ยคือครีมอยากจะถามทุกคนมากเลยว่าแบบเวลาเตรียมตัวไปโรงเรียนอะมีใครที่แต่งหน้าก่อนไปโรงเรียนไหม เพราะว่าวันที่ครีมอยากจะแบบดูดีแต่งหน้าแบบไปสวยๆใช่ป่ะคือแบบไปไม่ทันแน่นอน ครีมก็เลยสงสัยว่ามีใครสาย เพราะว่าแบบแต่งหน้าไปโรงเรียนหรือเปล่า ปกติเวลาครีมไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ครีมก็คือทากันแดดนะคะ ใส่แมสคิ้วกระเป๋าฟิวออกไปอย่างนี้ เพราะว่าเรารู้ว่าครีมกันแดดแบบมันสำคัญสำหรับผิวที่สุดใช่ไหมแต่ว่าเวลาทากันแดดอะครีมแบบเห็นข้อลบอย่างหนึ่งก็คือบางทีอะตัวครีมกันแดดอะมันจะทำให้หน้าเราแบบวอกอะแล้วพอไปโรงเรียนก็ดูเหมือนเป็นซอมบี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นครีมก็เลยต้องการจะหา product ที่มันจะมากกว่าครีมกันแดด แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแรงไปเป็นแบบ makeup เพราะว่าพอแบบแต่งหน้าเยอะๆครูเขาก็ทักว่าแบบหืมจะออกงานเหรอวันนี้ แล้วส่วน foundation ก็หนาเกินไปสำหรับผิวคือทาแล้วแบบครีมรู้สึกสกปรกอะบางทีเราแบบอ๋อหน้าเริ่มใสแล้ว พอทาปุ๊บกลับมาแบบเออหน้ามันรู้สึกสิวรู้สึกอะไรแบบนี้ ครีมก็ได้เจอเอ่อตัว product ที่ครีมรู้สึกว่าแบบใช้เป็น เอส พี เอฟ เป็นครีมกันแดดได้ด้วย แล้วก็คือแบบทาตัวเดียว แล้วก็เตรียมออกโรงเรียนได้เลยวันนี้ครีมก็จะมาโชว์การแบบแต่งหน้าแบบ real ๆของครีมเลยนะคะ คือบางทีมีโพสต์วิดีโอนู่นนี่นั่นโอ๊ยแต่งหน้าวิธีแต่งหน้าไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ อันนี้ของจริง เพราะฉะนั้นตัวที่ครีมจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวทาดา numbuzin number three Tone Up Beige นะคะ เข้ามาในน้ำในเนื้อของตัวแบรนด์หน่อยต้องอธิบายหน่อยคือ numbuzin เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดังอยู่ในประเทศเกาหลี ญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันอยู่แล้วนะคะ ตัว numbuzin เองเขาชนะที่หนึ่งของ Korea Watsons คือวัตสันเกาหลี Olive Young และเป็นที่หนึ่งของแอปรีวิวที่ดังที่สุดของเกาหลีฮวาเฮเป็นที่หนึ่งของ คิว โอ สิบ ซึ่งเป็นเหมือน Shopee ของญี่ปุ่น แล้วขอบอกเลยว่ามียูทูบเบอร์อีกหลายคนมากๆที่รีวิวตัว tone up cream ตัวนี้นะคะ เขาชนะใจมาหลายบ้านเลยทุกคน ขอบอกว่าเขาอะได้ที่หนึ่งสำหรับ YouTubers Award ด้วย ซึ่งแบบมี สามพัน กว่าสกินแคร์แบรนด์แล้วได้เป็นที่หนึ่ง ตัว tone up ตัวนี้คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นแบบนักเรียนเหมือนเรา แล้วก็อายุพอๆกับเรานะ ตัวนี้คือทาได้ทุกวันเวลาออกไปข้างนอกครีมใช้ตัวนี้ทุกเช้าเลยนะช่วงนี้ เพราะว่าเข้าใจไหมว่าเด็กอย่างเราคือแบบ
ตื่นมาไปโรงเรียนทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน นั่งรถกลับมาไปเล่นกีฬากลับมานอน แล้วคือแบบทุกวันเป็นเวลาที่แบบอัดมากๆเราแทบจะไม่มีเวลาเตรียมตัวทำนู่นทำนี่แบบให้หายใจเลย
แล้วตัวนี้ก็คือใช้ได้ง่ายมากแล้วก็เร็วมากเลยนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ บีบนะคะ นี่เนื้อเป็นอย่างนี้ก็โปะหน้าค่ะ โปะไปเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ blend นะคะ หน้าผากด้วยตรงที่ครีมมีรอยสิว ค่อนข้างจะเยอะ ครีมเป็นคนที่ชอบ blend ใต้ตาด้วยเพราะว่าช่วงนี้ติวหนังสือดึกแล้วก็ตาดำนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสครีมก็ชอบทาคอนซีลเลอร์แต่คอนซีลเลอร์ก็รู้สึกว่าหนาไป พอทา tone up แบบเนี้ย เห็นความแตกต่างปะ ดูดิด้านนี้คือแบบรู้สึกว่าเบาลงมาดูแบบสุขภาพดีด้านนี้คือเป็นแพนด้าเลยนะคะ หลังจากทาก็ดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นดูแบบไม่ได้ซอมบี้แล้ว จริงๆนะทุกคนจะเร่งรีบขนาดไหน ยังไง เอส พี เอฟ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ โดยเฉพาะในประเทศไทยเป็นอากาศที่แบบเมืองร้อนอะ่ะเขาบอกว่าตัว tone up ตัวเนี้ยมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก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  ซึ่งเป็น tone up ที่มี เอส พี เอฟ ที่สูงที่สุดที่ครีมเคยเจอมาเลย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพวก tone up ครีมแล้วก็ foundation ตัวอื่นจะมีการป้องกัน ยู วี ที่ต่ำมาก แล้วเราก็ต้องทาครีมไม่ก็ครีมกันแดดตัวอื่นที่จะป้องกันไปด้วย แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือพอดีไม่ต้องทาอะไรเพิ่ม ตัวนี้ก็คือมี texture ที่แบบ smooth มากๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายเหมือนทาแบบ moisturizer เลย นอกจากนั้นพอทาแล้วเราเกลี่ยได้แบบครบถ้วนอย่างนี้แล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ทิ้งให้หน้าดูวอก แล้วก็ไม่ได้ทิ้งให้ดูขาวเลยแล้วถ้าเกิดดูจากหน้าครีมอ่ะ ก็ดูแบบไม่ได้ทิ้งแบบให้หน้าวอกให้ขาวอะไร ถ้าเปรียบเทียบผิวเฉดแบบตรงคอกับตรงหน้าแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ทำให้ดูหน้าวอก tone up ตัวอื่นอะปกติเขาจะโฟกัสกับพวก tone up effect ซึ่งทำให้หน้าดูขาวแบบไม่ธรรมชาติ และส่วนใหญ่จะมีเป็น color base ที่เป็นสีชมพู ซึ่งทำให้โฟกัสแบบความแดงของหน้า แต่ตัวนี้มีสีเบจเป็น color base แล้วก็ทำให้หน้าเราดูเปล่งประกายแบบธรรมชาติ และทำให้ skin tone ของเราอะดูแบบเท่าเทียมแล้วก็เสมอกันแบบมากขึ้น เนี่ยทุกคนเห็นป่ะที่เราโชว์ให้ดูเลยคือ ปิดบังได้ดีมากคือถุงใต้ตาอะไรหายไปหมดเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือช่วยเบลอรูขุมขนด้วย เข้าใจเลยว่าทำไมเขาเรียกว่า Porcelain Base-skip Tone Up Beige นะคะ ชื่อนี้เขาบอกว่าแบบผิวเราเป็นเหมือน porcelain ใช่ปะเหมือนจริงดูธรรมชาติมาก ดูแบบเป็นผิว perfect โดยที่แบบธรรมชาตินะคะ แต่โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆกลุ่มเรานะคะ ก็คืออายุพอๆกับครีม คือเรามีปัญหาเรื่องฮอร์โมนกันด้วย ซึ่งทำให้มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องแบบ acne เรื่องแบบหัวสิวหัวดำเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นผิวเราก็จะ sensitive เป็นพิเศษ เปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่อาจจะผ่านเรื่องฮอร์โมนไปแล้ว แล้วก็แบบมีปัญหาเรื่องสิวอะไรแบบนี้ แม้ว่าหลายๆ คนคิดว่าตัวนี้เป็นแค่แบบ tone up ครีมใช่ไหมจริงๆอ่ะตัวนี้เขามีสรรพคุณอีกเยอะมาก เขามีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวอยู่ สิบเอ็ด อย่าง ในส่วนผสม สิบเอ็ด อย่างนี้มี Centella Rosemary Tea Tree Extract แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ มองเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ได้สนใจแค่เรื่องแบบเมคอัพแต่งให้สวย แต่ว่าเขาก็กลับมาแบบสนใจเรื่อง basic ของสกินแคร์แล้วก็การดูแลผิว ตัวนี้ก็เลยเหมาะสมกับผิวของอายุวัยครีมนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการบำรุงผิวไปด้วยเพื่อจะได้มีผิวที่แข็งแรง แล้วก็ดูดีไปเรื่อยๆนะคะ โอเค สายแล้ว ไปกันเถอะ เออ อีกอย่างที่เรารู้สึกว่าตกใจมากก็คือ ตัวเนี้ย เวลาที่ใส่ใช่ปะ ไม่ติดแมสดูได้เลย ขายของเก่ง นี่นะคะ ถ้าไม่เชื่อครีมทาบนมือให้ดู นี่นะ ทาอยู่บนมือนะ เราแห้งนิดนึง เอามาแปะเลย ครีมยังช็อกเองเลยใช้เองช็อกเอง รับสปอนเซอร์มาเองช็อกเองค่ะ <laughs> Number three Tone Up ตัวเนี้ย ทาปุ๊บ ออกได้ปั๊บเลยก็คือไม่ถึง สอง นาทีได้ออกจากบ้าน เป็นตัวที่ perfect สำหรับอายุวัยนักเรียนอย่างเรา แล้วก็เวลาไปโรงเรียนด้วยนะคะ ขายขนาดนี้แล้ว บางคนอาจจะสงสัยว่าซื้อได้ที่ไหน ก็หาซื้อได้ใน Shopee เลยนะคะ ซึ่งเขาอะเพิ่ง launch ไปไม่กี่เดือนเอง เขาเพิ่งเปิดตัวเป็นทางการแล้วทุกคนก็ไปหาซื้อตัวนี้ได้เลย เขาจัดโปรโมชั่นด้วย เดี๋ยวครีมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มา catch up กับครีม ยอมให้ครีมแอบขายของนิดหน่อย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ และเดี๋ยวครีมจะพยายามมาปั่นคลิปออกมาบ่อยๆ ให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้อาจจะยุ่งๆหน่อย แต่ก็ขอให้พวกเราได้แบบ fighting ไปด้วยกัน พยายามจบปีการศึกษานี้ แล้วก็สู้ๆ สู้ๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย คือมันไม่ติดแมสขนาดนั้นจริงๆเหรอ ขอขอลองอีกรอบ ไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าปกติรู้ไปโรงเรียนแบบไปโรงเรียนแล้วมันไม่ติดอยู่แล้วเว้ย แต่ว่าเมื่อกี้คือแบบเช็ดบนใบหน้าเลยนะทุกคนฮัลโหล มันไม่ติดจริงๆหรอ สุดยอด